ไปค่ะ ไปหาคาเฟอีนเข้าร่างกายเราหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่คาจี
คาจีคาเฟ่
คาเฟ่
and
สองพี่น้องค่ะ
and อะไรคะ
แอนอะไร
and โฮสเทล
ก็มองบรรยากาศจากจากด้านนอกมองมองดูก็ร่มรื่นติด ติดอ่าคลองน้ำ
แม่แม่ต้องชอบแน่เลยดูดิ
สุดยอด นี่แหละค่ะการพักผ่อนของเรา การพักผ่อนที่ออกมาให้ มันก็ไม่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 ถือว่า ไกลไกลเมืองเนาะ จากบ้านเรามาเมื่อเช้าเท่าไหร่คะ
ชั่วโมงครึ่งเองแม่เหมือนเราขับไปแบบศรีนครินทร์
ชั่วโมงครึ่ง โอ้ย ชอบมาก
นี่ไงแม่ชอบเลยปางอินเสิร์ต
ชอบมาก
ไปจ้า
แล้วค่ะคาจีคาเฟ่ ร่มรื่นสวยงามมากติดริมแม่น้ำ
ที่นี่อ่ะที่เราดูรีวิวเขามีห้องพักเดี๋ยวเราจะขอดูห้องพักหน่อยเพราะว่ารอบหน้าเราอาจจะมาพักหรือเราอาจจะพักวันนี้แหละ จบไปซะ ไปค่ะเรา มีหน้าที่ไปสั่ง กาแฟ ร้านนี้จะเป็นร้านแรกของเราเนาะคาจีคาเฟ่ทีนี้แต่เราจะดูว่าเราจะสั่งอะไรก่อนอะไรแบบน้อยๆก่อนเพราะว่าจะไปหลายร้านไงกินแล้วตาค้าง เกณฑ์ โอ้ยร้านสวย ร้าน feel แบบสบายๆอ่ะ นี่นะคะสองแก้วของเรานะร้านนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปให้แม่ก่อน คุณยายคุณยายต้องการอเมริกาโน่จ้ะ ลูก เจนี่ เจนี่อย่าวิ่งเรื่อยเปื่อยนะ อ่าคุณยายส้มยูสุ แต่จะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ ชาเออร์เกรย์ ลองชิมไหม
ค่ะ
เป็นไง วิอันนี้เด็ดว่ะ อืม
สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ ให้ห้าเลยอ่ะ
ให้ห้า
เพราะ อืมเพราะว่ารสชาติกาแฟโอเคถูกใจยายเนาะรสชาติกาแฟโอเคบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายที่นั่งพักผ่อน ได้ถึงการแบบเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนอะมาบ้านญาติบ้านอะไรเงี้ยนั่งเล่น
ใช่ มาบ้านเพื่อนต่างจังหวัด
ชิ ลๆ อืมมาได้มาได้ค่ะมาได้ทางก็สะดวกทางดีคนก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าแน่นหนาอะไรมาก
คน อืม นี่เห็นไหมล่ะ
ลิงสเปซแปดร้อยค่ะ
นี่นี่นี่ แม่ชอบ
ต้นนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะ ต้นนี้ลดเมื่อกี้เหลือสามร้อยใช่ไหมลิง
สุขสม สุขสมปรารถน
ใช่
สปอร์ต
า
อ่าใช่
สุขสมปรารถนา
อะไรสุขสม
สุขสมใจปอง
ใจปอง
สุขสมใจปอง
เรานี่เรียกไม่ถูกสักที
สุขสมใจปอง
เนี่ยแหละชื่อต้นไม้
สุขสมใจปองนี่แหละเพราะว่าเรามีใจปรารถนาที่จะเพจ สามรุ่นวุ่นวาย
วุ่นวาย
คงจะสมปรารถนาณวันนี้
ยังไงอะ ยังไงคะยังไง
อยากได้ความงาม
อ่ะแม่ทำไมยกเลยล่ะเดี๋ยวก่อนสิ
เบาไหมน่ะ
อยากเอาไป อ่ะขึ้นรถ
ไม่ไม่ เอาขึ้นรถกันไง
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะดีใจ
แน่นไปหมดนะคะ
สุขสม
สรุปเรามากินกาแฟไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าอย่างนั้นนะนะ
โอ้ เช้าก่อนขึ้นบ้านหนู คุณยายเป็นไงคะบรรยากาศ
เหมือนมาบ้านญาติอะค่ะ
อีกแล้วอ่ะ
ที่ทอง
ดีมากเลยนี่เธอ เจ ดี คาเฟ่เก๋มากสีสันแบบดีคือแบบดีจริงๆเนี่ยดูสิดีต่อใจเนาะน้ำไหลด้วยอ่ะ แต่เราไปสั่งของกินกันเราหิวมากตอนนี้หิวมาก สองถุงนะคะเดี๋ยวหนูมาจ่ายค่ะ ก่อนที่คนจะเยอะมา น่ารักแบบนี้แหละ
คนไม่เคยเอามา
โอ้โหดูปลาดิเกณฑ์ ในกรุงเทพหาไม่ได้นะคะ feel แบบนี้เราก็จะเจอแต่คาเฟ่แบบแบบเหมือนต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็บ่อยแล้วอะไรเงี้ยพอมาที่เนี่ยรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาติเยอะ
มีเตี๋ยวเรือไหมคะเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวเรือนะคะไม่มี ไม่มีค่ะ
แหมส่งกันซะโอ้โห
ส่งเก่ง ก็เนี่ยได้บรรยากาศริมแม่น้ำโอ้โหนี่ก็ถ้าไม่คว้าเสื้อก็ตกน้ำไปแล้วอะ ไม่มีค่ะ โอ้โห
โอ้ยก็ถามเก่ง
ถามเก่ง
รสชาติเป็นไงบ้างคะ เป็นไงคะ ดีไหมแม่
ได้ได้อันนี้นุ่มดี
ชอบปลา
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย อร่อยมาก
สำหรับคาเฟ่เจดีเราก็ให้แค่สี่เนาะ
เพราะ
สี่เพราะว่าก็ไม่มีอะไรมากก็ทำเหมือนขึ้นมาเป็นแต่ถามว่าบรรยากาศได้โอเคมันอยู่ริมคลองก็ชิลๆดีเงียบๆคนไม่เยอะ
อืม
ตอนเมื่อกี้ที่เรามาคนน้อยนะแต่นี้คนเริ่มมาแล้วเราก็เลยว่ากลับดีกว่าเดี๋ยวเราไปดู อีกที่หนึ่ง
ใช่แม่เนี่ยแอบเห็นต้นไม้เขาก็สวยนะจ๊ะ
สวยสวยเขาปลูกร่มรื่น
มีแปลกๆนะจ๊ะ
สรุปว่าเขาคือคาเฟ่เจดีค่ะ
ไม่ใช่เจดีคาเฟ่
คาเฟ่เจดีเนาะ อ่าราคาจับต้องได้ไม่ได้แพงมากโอเครสชาติเบเกอรี่อร่อยมากนุ่มหอมอร่อยทุกอย่างดีอ่ะโอเคแต่ว่า
แต่นี้อร่อยนะเนี่ยน้ำมะพร้าว
แต่ว่าเหมือนแบบมันก็คับแคบอะเนาะมันถ้าคนเยอะแล้วเราจะไม่ไม่มันไม่สบายแล้วเริ่มเริ่มคนเยอะเราก็ต้องต้องปลีกตัวก่อน
อืม อยากให้แม่ได้ชิมต่อ
โอเค โอเคเรา
ไปต่ออีกหนึ่งร้าน เดี๋ยวซื้อกินในรถ
โอเคงั้น ไปเจอกัน อันนี้เป็นคาเฟ่ร้านที่สามซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่
อืม
โรม Coffee and Bedroom
โรมคอฟฟี่
and Bedroom
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูก่อน ว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้างแต่คนก็
คนเยอะแป๊บนึง
อุ้ย
จะเยอะแต่ว่าจะบอกว่ากลิ่นกาแฟหอมทะลุประตูออกไปข้างนอก
แล้วตกแต่งร้านดีมาก
ดูเครื่องกาแฟก่อน
โอเค
นี่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกาแฟยืน
ร้านนี้ดีกว่าร้านอื่นอีก
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าหนูชอบมาก
ชอบเหรอชอบอะไรชอบอาหารเหรอ
ชอบอาหารของร้านที่นี่
อืมชอบอาหารที่ร้านนี้ นี่ไงเลิศไหมล่ะ
หนูชอบไปเลย
อันนี้อร่อยมากจริง
มา ขอโก
เอ้ยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวมันหยด
มะเขือเทศหน่อย
อ่ะ
อืมอืมอร่อย
พูดมา เป็นไงบ้างคะ
อร่อยอิ่มเลยแบบ
ชอบไหมร้านนี้
วิวดีด้วยแล้วก็แบบอาหารอร่อยใช้ได้กาแฟอะไร ดีไปหมดเลยนะ
ดีไปหมดเลยเหรอ เลิศเนาะ ยังไงคะ
แล้วก็สวยด้วยนะคะคาเฟ่เขาอะ
เกนนี่รู้สึกเกนนี่รู้สึก happy ไหม
ทุกคนสั่ง ทุกคนปูวิวก่อนค่ะ
อืม
สังเกตให้วิวค่ะ
สังเกตที่วิว เกนนี่รู้สึกยังไงกับวันนี้บ้างคะ
สนุก
เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดต่อเกนนี่โอเคไหม กินแล้วต้องออกกำลังกายโอเคปะ
อ่าฮะ
วันนี้หวังว่าจะถูกใจนะคะสำหรับคาเฟ่โอ้โหน้ำตาไหลเลยสายคาเฟ่ต้องไม่พลาดเลยสามร้านนี้วันนี้ที่เราพาไปจัดหนักเต็มๆสุพรรณบุรีนะจ๊ะเทปหน้าเป็นยังไงคะคุณแม่
เทปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดสามชุกร้อยปี
อ่า
นะคะ